แม้แต่เหรียญบาทยัดใส่ปากสัปเหร่อยังควักไม่ให้เจ้ากลืน คิดแล้วมันน่าขมขื่น ต้องนอนผ้าสองผืนพอปิดกาย บางครั้งคนเผลอสัปเหร่อยังลักแก้ เอาผ้าม้วงผ้าแพรไปเที่ยวเร่ขาย ต้องอยู่ชุดเดียวทั้งวันเกิดวันตาย ต้องมานอนเปลือยกายอยู่บนเชิงตะกอน เอาอะไรไปไม่ได้เลยครับ สี่คนหาม สามคนแห่ คนเดียวนั่งแคร่ สองคนตามไป สี่คนหามหมายถึง มนุษย์เราประกอบไปด้วยสี่อย่างคือ ดินน้ำลมไฟ สามคนแห่ มีความจริงสามประการคือ อนิจจังทุกขังอนัตตา คนเดียวนั่งแคร่ สองคนตามไป เวลาตาย ตายไปคนเดียว มีบุญกับบาป ดีกับชั่วที่ตามเราไป เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะมีสมบัติมากมายขนาดไหน ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลยสักอย่างเดียว เอาไปไม่ได้จริงๆ สิ่งที่จะเอาไปได้มีแต่บุญกับบาปเท่านั้น ที่จะนำไปได้ ทุกศาสนาทุกศาสดาก็สอนเช่นนี้ จึงฝากบอกทุกท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ว่า ให้หมั่นสร้างบุญบารมีไว้ ซึ่งเราสามารถจะเอาไปใช้ในชาติต่อๆไปได้ บทประพันธ์โดย พันเอกนายแพทย์พงษ์ศักดิ์ ตังคณา ประธานมูลนิธิจิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพาน จากหนังสือ เรื่องคุยกับผีอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ ให้เสียงภาษาไทยโดย น้องวิทคิดว่า